สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ผมจะมาแนะนำ 4 เทคนิคนะครับในการชาร์จแบตมือถือให้เร็วขึ้นนะครับประมาณ 30% นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงแอปเพิ่ม ซึ่งเทคนิคที่จะแนะนำในวันนี้สามารถใช้งานได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับโอเคหลักการแล้วก็คือนะครับในมือถือแต่ละเครื่องเนี่ยเราจะมีโหมดเครื่องบินอยู่นะครับให้เราทำการเปิดโหมดเครื่องบินครับก่อนที่จะชาร์จนะครับพอเราเปิดโหมดเครื่องบินแล้วเนี่ยข้อมูลมือถือ Wi-Fi Bluetooth การสื่อสารไร้สายทั้งหมดจะถูกตัดนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถรับสายโทรศัพท์ที่คนโทรเข้ามาหรือโทรออกได้นะครับ ต่อไปนะครับให้เราปิด GPS ด้วยนะครับ เพราะว่า GPS เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งนะครับในการรับสัญญาณดาวเทียมอยู่ตลอดเวลานะคะให้เราปิดไปด้วยนะครับ เทคนิคที่3นะครับให้เรามาใช้ ปิดโหมดห้ามหมุนหน้าจอนะครับ ก็คือเวลาที่เราเอียงจอเนี่ยมันปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์ทำงานอยู่ให้เราปิดโหมดการหมุนหน้าจอ หรือโทรศัพท์บางเครื่องอาจจะเรียกว่าล็อกแนวตั้งก็ได้นะครับโอเค ต่อไปนะครับ เทคนิคที่4นะฮะก็คือให้เราหรี่แสงหน้าจอนะครับ ไปจนกระทั่ง มืดที่สุดเลยคือเลื่อนไปทางด้านมืดสุดนะครับ ก็4เทคนิคนี้นะฮะแล้วเราก็ เสียบสายชาร์จมือถือไปนะครับ ไม่ต้องใช้งานเครื่องนะครับ ปล่อยให้หน้าจอมันดับหรือว่าอยู่มืดๆอย่างเงี้ยก็จะเร็วขึ้นประมาณ 30% เลยนะครับ เมื่อเราชาร์จแบตได้จนครบ 100% หรือได้ตามที่เราพอใจแล้วนะฮะเราก็มาทำการ เปิดโหมดเครื่องบินใหม่นะครับ แล้วก็ ไล่ไปเลยครับก็ GPS ถ้าเราใช้เราก็เปิดกลับคืนไปนะครับ ล็อกหน้าจอก็เปิดกลับคืนไป แสงก็เปิด กลับคืนนะฮะให้กลับมาสู่สภาพปกตินะฮะจะได้รับสายโทรเข้าและใช้งานได้อย่างสะดวกต่อไปนะฮะก็โอเค ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะเห็นคลิปนี้ประโยชน์นะฮะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามกำลังใจให้ผมด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ